ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจชุดหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์อาชีพของผู้พิการทางสายตาในบ้านเราค่ะ คือข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยมันชี้ให้เห็นเลยว่าหลาย ๆ อาชีพที่เหมือนกับว่าพวกเขาเป็นคนบุกเบิกมา อย่างการนวดแผนไทย ขายสลาก หรือแม้แต่การเป็นศิลปินอิสระเนี่ย ตอนนี้กำลังเจอกับความท้าทายที่เรียกว่าหนักหนาพอสมควรเลยค่ะ
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากจริง ๆ เพราะมันสะท้อนอะไรหลายอย่างในสังคมเรานะ
ค่ะ ความกังวลหลักๆ ที่เห็นในข้อมูลเลยก็คืออาชีพพวกนี้ที่บางทีกระทรวงพมเขาก็เคยเหมือนรับรองหรือให้สิทธิ์กับผู้พิการไว้นะคะ โดยเฉพาะผู้พิการทางสายตาที่เป็นกลุ่มหลักๆ เลย แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่ามีคนที่ไม่พิการเข้ามาทำอาชีพเหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆ ข้อมูลก็เลยตั้งคำถามตัวใหญ่ ๆ เลยว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมสถานการณ์เป็นแบบนี้ค่ะ
การแข่งขันทางอาชีพนะครับ เพราะจริงๆ แล้วเนี่ยมันสะท้อนไปถึงโครงสร้างโอกาสในสังคมเราเลย แล้วก็การแข่งขันในตลาดแรงงานที่มันก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ากลุ่มที่เปราะบางอย่างผู้พิการ ที่เขามีข้อจำกัดหรือว่าทางเลือกน้อยกว่าอยู่แล้วเนี่ย ก็ย่อมจะได้รับผลกระทบโดยตรง แล้วก็อาจจะรุนแรงกว่าด้วยครับ
ในข้อมูลมีตัวอย่างไหมคะว่าผลกระทบที่ว่าเนี่ยมันเป็นรูปธรรมยังไงบ้าง เช่นรายได้ลดลงไหม หรือว่าบางคนต้องเลิกทำไปเลย
มีการพูดถึงครับ แม้จะไม่ได้ลงรายละเอียดเป็นเคสเคสไปนะ แต่ภาพรวมก็คือการแข่งขันที่สูงขึ้นเนี่ยมันส่งผลต่อรายได้อยู่แล้ว รายได้ของผู้พิการทางสายตาในอาชีพเหล่านี้ก็น่าจะลดลง และที่น่ากังวลกว่านั้นก็คือ มันอาจจะนำไปสู่การกีดกัน หรือทำให้พวกเขารู้สึกว่าพื้นที่ของตัวเองมันน้อยลงไปเรื่อยๆ ซึ่งข้อมูลบางส่วนก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าอาจจะมาจากเรื่องเศรษฐกิจด้วยที่มันบีบคั้นทำให้คนทั่วไปต้องหาทางหารายได้เพิ่ม หรืออาจจะเป็นเรื่องการบังคับใช้กฎระเบียบที่มันอาจจะยังไม่เข้มแข็งพอที่จะปกป้องสิทธิ์ตรงนี้ได้จริง ๆ จังๆ
นั่นสินะคะ เป็นประเด็นที่น่าคิดมากค่ะ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งในข้อมูลที่สะดุดตาเหมือนกัน คือเรื่องการใช้คำเรียก หรือมุมมองของสังคมต่อกิจกรรมที่คล้ายๆกัน แต่ทำโดยคนต่างกลุ่มกันนะคะ
ใช่ครับ จุดนี้น่าสนใจมาก มีการเปรียบเทียบให้เห็นภาพเลยว่า สมมุติคนปกติไปเล่นดนตรีเปิดหมวก หรือแสดงความสามารถอะไรก็แล้วแต่ ก็อาจ จะถูกเรียกว่า ผู้แสดงความสามารถเป็นศิลปินอะไรไป แต่พอเป็นผู้พิการทางสายตาทำกิจกรรมคล้ายๆ กันเนี่ย บางทีสังคมกลับมองหรือใช้คำที่มันอาจจะไปในเชิงลบ หรือไปผูกโยงกับเรื่องขอทานอะไรแบบนั้น ซึ่งตรงนี้มันก็สะท้อนอคติบางอย่างที่ฝังอยู่ในใจคนในสังคมนะ
มันคือสิ่งที่แหล่งข้อมูลสรุปไว้ว่า ความเหมือนที่แตกต่าง ความหมายที่แตกแยกใช่ไหมคะ พอขยายความแล้วก็คือ การกระทำภายนอกอาจจะดูเหมือนกันเลย แต่สังคมกลับให้ค่า ตีความหรือปฏิบัติต่อคนทำต่างกันลิบลับ เพียงเพราะสถานะความพิการของเขา
ถูกต้องครับ
ซึ่งอคติตรงนี้มันก็ส่งผลกระทบจริง ๆ ไม่ใช่แค่ความรู้สึก
ใช่ครับ มันส่งผลต่อโอกาสทางเศรษฐกิจด้วย และประเด็นนี้ก็นำไปสู่คำถามสำคัญที่ข้อมูลชุดนี้เขาตั้งไว้กับทางพม.หรือหน่วยงานรัฐอื่น ๆ เกี่ยวกับเรื่องการออกใบอนุญาต หรือการกำกับดูแลอาชีพเหล่านี้แหละครับ คือมีการตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพ ความชัดเจน ว่ามันพอไหมกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป แล้วมันก็สะท้อนความกังวลมาก ๆ นะครับ จากมุมของผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรง อย่างที่เอกสารส่วนหนึ่งเตือนไว้แบบค่อนข้างจะเร่งด่วนเลยว่า ต้องรีบทบทวนต้องรีบแก้ไข ก่อนที่คนพิการจะไม่มีอาชีพ เพราะว่าถูกคนปกติแย่งชิงอาชีพไปกันจนหมดสิ้นคำนี้อาจจะฟังดูแรงนะครับ แต่มันก็สะท้อนความกลัวความไม่มั่นคงที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่จริง ๆ
โห ฟังดูเป็นสถานการณ์ที่เปราะบางแล้วก็ต้องการการดูแลแก้ไขเร่งด่วนจริง ๆ นะคะ สรุปแล้วข้อมูลที่เราได้พิจารณากันวันนี้ ก็ชี้ให้เห็นความท้าทายที่มันซ้อนกันอยู่หลายชั้นเลย ที่ผู้พิการทางสายตากำลังเจอ ทั้งจากการแข่งขันทางเศรษฐกิจในอาชีพที่เขาเหมือนเป็นผู้สร้างมา แล้วก็จากทัศนคติหรืออคติในสังคมที่มันก็ยังคงอยู่
ใช่ครับ แล้วมันก็ชวนให้เรามองไปไกลกว่าแค่การปกป้องอาชีพเฉพาะกลุ่มเหล่านี้ด้วยนะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วการแก้ปัญหาอาจจะต้องมองไปถึงการปรับโครงสร้าง หรือการสร้างระบบที่มันส่งเสริมความเท่าเทียมในตลาดแรงงานโดยรวมเลย เพื่อให้ผู้พิการเขามีทางเลือกที่หลากหลาย แล้วก็มั่นคงกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
จริงด้วยค่ะ นั่นทำให้คิดถึงคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้นะคะ คือ ถ้าแม้แต่อาชีพที่มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ เป็นพื้นที่ที่ผู้พิการทางสายตาได้สร้าง ได้พิสูจน์ตัวเองมานานแล้วเนี่ย ยังกำลังสั่นคลอนกำลังเผชิญกับการถูกแย่งชิงแบบนี้ แล้วภาพใหญ่อนาคตการจ้างงานของผู้พิการทางสายตา ในมิติอื่น ๆ หรือในอาชีพใหม่ๆล่ะคะ มันจะเป็นไปในทิศทางไหน แล้วสังคมไทยเราจำเป็นต้องคิดถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบที่มัน ลึกไปกว่าแค่การออกกฎคุ้มครองเฉพาะทางแค่ไหน เพื่อให้มันเกิดความเท่าเทียมอย่างแท้จริงในโลกของการทำงานสำหรับทุกคนจริง ๆ ค่ะ